เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Jack 8879 นะครับอ่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวทางด้านของ ยูกิในทางด้านของยูกิ6ดาวในร่างสมบูรณ์นั่นเองผมซึ่งเป็นร่างที่มีเอ็กโซเดียเรียบร้อยแล้วผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์มอนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวป้อมผมแตกสักครู่กันดูอ่ะ โอเคคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคุณดูนะเพราะว่าผมมารีวิวแป๊บเดียวเพราะว่าคลิปนี้ผมกะจะลงสัก 2-3 คลิปไงวันเนี้ยฮะผมก็ลงไปประมาณ2คลิปละอ่ะขออนุญาตขายอ่ะ ซึ่ง skill แรกของ ยูกินะก็ damage อยู่ที่ 9,000 นะก็ skill ประมาณนี้เลยก็จะเป็นการเหมือนสร้างหลุมดำปะเนี่ยโคตรโหดโคตรตึงนี่ไอเชี่ยทำไมมันโคตรโหดโคตรตึงจังวะคนดูเนี่ย damage อยู่ที่ 9,240 นะคนดูแรงนะแรงมากแรงมากคนดูอ่ะ up ขั้น2 damage อยู่ที่ 15,000 up ขั้น3 damage อยู่ที่ 27,000 โอเค up ขั้นต่อไป up ขั้นต่อไปตอนนี้เปลี่ยนท่าแล้วคนดูอ่ะ up ขั้นต่อไปใช้15,000ครับนะอ่ะ up ขั้นนี้เปลี่ยนท่าเป็น เยตัวอะไรอ่ะอะไรอ่ะ หัวหน่อไม้อะไรสักอย่างที่มันมีเหมือนหัวกลวยกลวยนะก็ดูไม่ใช่กลวยนะเฮ้ยนี่เหมือนจะเป็นการเสกเฮ้ย damage โคตร 30,000 เคโคตรโหดโคตรตึงเดี๋ยวขออนุญาตข้ามมาตรงนี้กันเดี๋ยวมันมารบกวนฐานเราเดี๋ยวเราแบบไม่เอามันไม่คือคุณดูมันไม่คืออ่ะขออนุญาตสักครู่คุณนะอ่ะปั๊บ สักครู่นะคนดูขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนอ่ะคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดนะคุณดูนะผมอาจจะใช้แค่เสียงพูดอย่างเดียวในการ entertain คนดูนะอ่ะโอเคคนดูตอนนี้โอ้ย damage แรงอยู่นะไม่ถึงยูกินะไม่ถึงยูกิไม่ใช่อูดิวนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ้าทำไมกดไปแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะกดเรียบร้อย คือเหมือนจะเป็นการเสกตัวอะไรสักอย่างอ่ะซึ่ง damage แรงนะ damage อยู่ที่37,000นะเดี๋ยวผม buff ให้ดูตอนสุดท้ายเนี่ยอ่ะโอเคครับ up ขั้นต่อไปใช้ 30,000นะผมโอเค up ขั้นนี้ damage อยู่ที่ 50,000นะผมโอเค up ขั้นต่อไปใช้ 50,000นะครับผมนะก็ครึ่งแสนโอเค up ขั้นนี้ก็อุ้ย 80,000 อะไรอะโดการ์ดซึ่ง skill หน้าผมไปดูของช่องพิซีมาแล้วผมอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะปุ๊บ นี่ โคตรโหดโคตรตึงโอ้โห เหมือนมันเสกตัวอะไรมาไอเนี่ยคุกกี้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะเนี่ยมันจะเป็นหน่อไม้อะหน้าเหมือนหน่อไม้เลยโอเค up ขั้นสุดท้ายใช้ 250,000โอเค up ขั้นนี้ใช้2ล้านนะผมนะ2ล้านเลยเหรอพี่เยอะเป็น2ล้านอ่ะครับใน up ขั้นนี้2ล้าน Dragon Silver จะเป็นการเสก dragon ซึ่งเป็น AOE Circle นะผมนะ Full AOE นะผมเป็น Full AOE เนาะเดี๋ยวเสก โอเคจะเป็นการเสกมังกรนะเหมือนกับบาคุกันอะเหมือนบาคุกันยังไงไม่รู้อะแล้วก็ตูมเป็น Full AOE นะไปคนดูนะ damage อยู่ที่2.9 ล้านนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า damage ถ้าเกิดว่าตัวละครอยู่ที่ เวล175 damage จะอยู่ที่ประมาณ4ล้านแต่ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ ตอนนี้นะ มอนของผมอ่ะมันจะเรียกว่ายังไงนะตอนนี้มอนของผมมันเลเวล36ไงมันก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะมากโอเคพอญาติ buff ผมอ่ะพอ buff ปุ๊บ damage อยู่ที่8ล้านยี่เค เฮ้ย เยเยเยโคตรโหดโคตรตึงเดี๋ยวไคบะชิดซ้ายวาเลนไทน์ชิดขวา เบบี้ชิดหน้า มีฮอกชิดหลังเย็ดแค่ โคตรโหดโคตรตึงอ่ะโอเค skill การ์ดของมันจะเป็นการ draw การ์ดจะเป็นการสุ่มการ์ดของซึ่ง skill เนี่ยถามว่าใช้ยังไงจะเป็นการจั่วการ์ดเราต้องแบบสุ่มแล้วแบบว่าจะให้เราจั่วการ์ด4การ์ดนะ ซึ่งถามว่าเราต้องสุ่มขนาดไหนก็ต้องใช้ดวงกันแหละนะคนดูนะแล้วก็จะมีขึ้นอย่างนี้นะ39/40โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกอไปตอนที่ผมจั่วครบทั้งหมดเลยนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะกอไปตอนนั้นเลยเนาะโอเคครับซึ่งหลักการใช้ของยูกิง่ายๆคือคนดูเห็นนี่ปะมันจะเป็นการจั่วการ์ดเว้ยซึ่งการจั่วการ์ดอ่ะมันจะเป็นการการันตีเว้ยคืออ่ะผมจะอธิบายสั้นๆเลยคือ40ครั้งอ่ะใน40ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการการันตี1ครั้งถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบสักเนี่ยมันจะมีที่ส่วน1 2 3 4 5ถ้าเกิดว่าเราสุ่มถึง5/40ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรากดสุ่มหมดปุ๊บเราก็จะได้ชิ้นส่วนทั้ง5นี้มาใช่ปะ นั่นแหละคุณดูแบบคุณดูอาจจะไม่ get ได้ไหมเพราะแบบ หลักการใช้มันค่อนข้างที่จะยากนะโอเคผมทำการจั่วการ์ดอ่ะจุ่มการ์ด5อ่ะ5แล้ว5/40แล้วรอคนดูรอคือมันการันตีอยู่แล้วแน่ๆคนดูนะมันการันตีชัวร์ๆเดี๋ยวผมรอเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผม buff รอเลยดีกว่าเพราะว่าผมว่ามันแบบมันใจนี่ตอนไหนก็ได้ไงคนดูนะนะผมขออนุญาตเอามอนมาก่อนเพราะว่ามันใจนี่ตอนไหนก็ได้นะผมนะมันจะแบบชิ้นส่วนชิ้นที่5จะมาตอนไหนก็ได้มายังไม่มา ยังไม่มาคนดูยังไม่มาเฮ้ยเดี๋ยวโอเคยังไม่มาคนดูอ่ะซึ่งการที่เราจะใช้ทางด้านของยูกิได้หลักการก็คือเราจะต้องสุ่มจั่วการ์ดให้ครบ40ครั้งนะเว้ยคนดูนะมันไม่จำเป็นต้อง40ครั้งหรอกคนดูเพราะว่า ในระหว่าง40ครั้งอ่ะเราอาจจะได้การ์ดตัวที่5มาก่อนที่เราจะ สุ่มได้ก็ได้ไงคนดูมันจะงงๆนิดหน่อยคนดูอ่ะชิ้นที่5มาแล้วทางด้านของเอ็กโซเดียครับผมนะอ่ะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเอ็กโซเดียโอ้โห ดิเก้ ตูม ฮะ เฮ้ย46ล้าน เฮ้ยเดี๋ยวใช่ปะเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ้าโคตรโหดโคตรตึงเดี๋ยว คือถ้าไม่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมเสกมอนมาเยอะๆแต่ว่าคือผมแนะนำให้ไปลงในINF มากกว่าลงใน Infinity มากกว่านะเพราะว่ามันจะนิ่งง่ายกว่านะมันจะสามารถ ดู damage ได้ง่ายกว่าซึ่งตอนนี้ damage อยู่ที่2 ล้าน 2 ล้าน 9ผมนะอ่ะก็ประมาณนี้ผมสำหรับยูกินะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า skill สุดท้ายอ่ะคือผมเห็นในช่อง PC เขาบอกว่า skill สุดท้ายมันจะเป็นการตีรอบวงนะถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในวงปุ๊บเราก็จะสามารถตีเป็นแบบ full AOE ได้นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า damage เท่าไหร่นะซึ่งบางคนบอกว่าไคบะนี่ดีกว่าเอเลนดีกว่ายังไงก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนดูนะว่าคนดูแบบจะเลือกเล่นตัวไหนแต่ส่วนตัวผมว่า เล่นไคบะดีกว่าคนดูนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นให้ผมด้วยนะผมนะฮะปรับเป็นให้ผมด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะผมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะผมนะคลิปนี้ก็วันนี้ก็2คลิปละก็เต็มที่แล้วผมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนสวัสดีครับผม